เก็บบ่ทันแล้วก็มีพุ่นน่ะเห็นบ่ โอ้ย เอาเบิ่งสามีกำนันเลย มามื้อนี้วันที่เท่าไหร่เกาะ วันนี้วันที่18กุมภาพันธ์ คลิปนี้บ่ทันแจ้ง ข่อยสิอยากเอิ้นเมียกำนันมาเบิ่ง นี่สวนหน่อไม้ สวนหน่อไม้สะดิ้ง ข่อยเสเบิ่งบัดเทื่อนี่ วันที่18กุมภาพันธ์แม่นบ่ เอาเบิ่งพี่น้อง นี่ เบิ่งดูนี่ เจ้าเคยเห็นบ่หน่อไม้สะดิ้ง นี่แหม หน่อไม้สะดิ้ง <coughs> ยังเก็บบ่แล้วเด้ พุ่นผู้หนึ่งยังแย่งไฟเก็บอยู่ทางในพุ่นเห็นบ่ ข่อยเสียเบิ่งเอาเดี๋ยวข่อยสิซูมให้เบิ่งนี่เห็นบ่ ยังเก็บไฟอยู่ยังแย่งไฟเก็บอยู่เด้อพี่น้องครับ อ่ะนั่นเบิ่ง เมียกำนัน ยังบ่แล้วเด้อกับเมียกำนันนี่ยังสิให้เบิ่งอีกยังสิเอิ้นมาเบิ่งอีกด่วนอยู่ เดือนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละ เห็นบ่ผลเพิ่นไต่ไฟเก็บอยู่พุ่น เอา หลังจากไต่ไฟเก็บแล้วเข้ามาเบิ่ง หน่อบัดเทื่อนี้เอานี่พี่น้อง เคยเห็นบ่ อย่าทำลายความหวังคนที่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างคนที่กำลังสิเฮ็ดสิสร้าง คนที่กำลังสิทำมาหากิน สำหรับคน ที่ต้องการสร้างอาชีพหรือสำหรับคนที่ บ่มีเงินเดือน ตัดออกไปเฮาคือ อันที่เว้าอยู่นี่บ่ได้ไปอิจฉาหรือบ่ได้ซังบ่ได้ฮ้ายเพิ่นเดะ แต่ว่าอยากให้ เพิ่น ถ้ามีเงินเดือนกินก็อยู่ซื่อๆไปซะ อันนี้สำหรับคนที่บ่มีเงินเดือนแต่ว่าเพิ่นสามารถ ประคอง ชีวิต ประจำวันของเพิ่นไปได้แต่ละมื้อก็ถือว่าโอเค เพิ่นบ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใด อย่าบ่ต้องสั่งไปปลูกเด้อพี่น้องข่อยปลูกอยู่ผู้เดียว ข่อยสิเว้าจั่งซี้ <laughs> ข่อยสิปลูกอยู่ผู้เดียวแล้วข่อยก็สิขายอยู่ผู้เดียว เนี่ยเบิ่งหน่อไม้สะดิ้งข่อยอยู่นี่ แต่ละมื้อนี่ข่อยออก เอา คิดว่าข่อยเอาออกตลาดนี่บ่เกินมื้อละบ่ต่ำกว่ามื้อละตัน เมียกำนันก็ถ่ายนอนถ่ายกินเงินเดือนจากผัวไปโลดเจ้าก็ได้ อันนี้บ่ได้ว่ากำนันเด้อว่าแต่เมียเด้อว่าแต่เมียเพิ่นผู้เดียว ความสำเร็จของแต่ละคนน่ะ มันอยู่ที่ความตั้งใจ ยังบ่แล้วอยู่ มื้อวานข่อยก็เว้าเรื่องกำนัน มื้อนี้ข่อยมันก็มาเว้าเรื่องเมียกำนันอีก <laughs> คือความสำเร็จของคนน่ะ เพิ่นเฮ็ดด้วยความตั้งใจ สิ่งที่เฮาตั้งใจเฮ็ดน่ะ มันออกมาแบบนี้แหละ มันออกมาให้เห็น เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน หน่อ ชัดถึงบ่ชัดอยู่ มันอยากค่ำแหน่จักหน่อยอยู่ นี่คือผลสำเร็จของความตั้งใจ ทุกอาชีพเฮ็ดได้ถ้าเฮาตั้งใจ มันมีความสำเร็จเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าสิ ผู้ลางคนก็เฮ็ดอ้อย ก็ได้เงินจากอ้อย ราคาดีบ่ดีก็อยู่ที่ความตั้งใจ ความเพียรของแต่ละคนที่เฮ็ดด้วยใจมัก เฮ็ดแล้วมันก็ได้ประสบความสำเร็จ คนที่กรีดยางก็ได้เงินจากน้ำยาง ถ้าเจ้าบ่กรีดเจ้าก็บ่ได้ เจ้าก็บ่มีน้ำยางขาย บ่มีขี้ยางขายก็บ่ได้ คนที่เลี้ยงปลาก็ได้ปลาขาย เลี้ยงปลาใหญ่แล้วก็ได้ปลาขาย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมีแต่ทุน ต้นทุนก็ต้องมี ต้องมีกำลังใจพร้อม แล้วก็ต้องมีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีความอิหยังก่อ ความรักในอาชีพแม่นบ่ <coughs> เพิ่นมาดคอใส่ข่อย <laughs> ข่อยสิมาดคอใส่เมียกำนัน ข่อยอยากให้เพิ่นเห็นนี่ ฝากพี่น้องแชร์ไปให้ฮอดเมียกำนันข่อย อันนี้ต้องเว้าให้เขาเข้าใจแบบชัดเจนก่อนเด้อ FC ว่าเมียกำนัน เพราะว่าเมียกำนัน <coughs> อยากให้เมียกำนันเห็น
เอาสองหอนมาถ่ายคลิป
<laughs> นี่ เห็นบ่นี่ นี่แหละไผ่สะดิ้ง วันที่ 18 เด้นี่ แชร์ไปฮอดเมียกำนัน ให้เมียกำนันได้เห็นนำแหน่ สิ่งที่ตัวเองบ่จับบ่บาย สิ่งที่ตัวเองบ่เฮ็ด ก็อย่าไปดูถูกผู้อื่น คนอื่นเขาเจ้าเฮ็ดด้วยความจริงใจ เฮ็ดด้วยความตั้งใจ เขาเจ้าก็พอใจในสิ่งที่เขาเจ้าเฮ็ด บ่แม่นว่าเจ้าของบ่เฮ็ดแล้วไปดูถูกผู้อื่น เนี่ย เพิ่นเหลือกินเหลือใช้ เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นมีกินมีใช้ เพิ่นบ่มีเงินเดือนดอก เพิ่นบ่ได้นอนถ่าเงินเดือนเด้ แต่ว่าเพิ่นมีกินคู่มื้อ ภาษาหยังเงินเดือนส่ำนั้น อย่าให้คุยพู้นแหล้ว เอาแท้ๆ กว่าล่ะ เอาเงินเดือนส่ำนั้นเนี่ย เพิ่นขายหน่อไม้มื้อเดียว เนี่ย หน่อสะดิ้งเนี่ย พี่น้องเบิ่งเอาโลด จ่มหลายก็สิว่าหลายเนาะ มันเหลือใจเด้ บ่มักคนดูถูกคนแหม เห็นคนอื่นเฮ็ดก็อาจจะของบ่ได้เฮ็ดก็สิว่าเพิ่นนั่นสิคือเจ้าของเนี่ย เพิ่นเขาเจ้าบางคนน่ะ เขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันมีความสำเร็จแล้ว เขาเจ้าเฮ็ดแล้วมันเห็นผลอีหลีนี่ เห็นบ่นี่ มันได้อีหลี มันบ่แม่นว่าเอามาเว้าเพื่อที่สิอยากขายต้นพันธุ์ มันบ่แม่นเด้ มันเป็นอาชีพอีหลี พุ้นกองหนึ่งเห็นบ่พุ้น มีปัญญาเฮ็ดได้คือเพิ่นบ่ ข่อยบ่ได้ว่ากำนันเด้อ ข่อยว่าเมียเจ้าผู้เดียว <coughs> ปฏิว่ากำนันเบิดประเทศมารุมข่อยบ่แม่นเด้ ข่อยบ่ได้เว้าให้กำนัน ข่อยเว้าให้เมียกำนันผู้นั่นล่ะ ผู้ที่เพิ่นเว้าผู้เดียว ผู้อื่นข่อยบ่ได้เว้า เอา โอเค แชร์ไปให้เมียกำนันเบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่เจ้าเห็นบ่ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะครับ สวัสดีครับ